หลักการเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นในปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรบ้าง วันนี้บุรีรัมย์ซัพพลายมีคำตอบไปดูกัน เมื่อคลิปที่แล้วเรากล่าวถึงระบบหม้อต้มต่างๆของเครื่องทำน้ำอุ่นไปแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะพามาดูเกี่ยวกับระบบควบคุมอุณหภูมิของน้ำว่ามีแบบไหนบ้างไปดูกันเลย สวัสดีครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงบุรีรัมย์ซัพพลาย แผงควบคุมบนตัวเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นหลักๆจะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน หนึ่ง คือระบบ manual หรือระบบแบบมือหมุน หรือปุ่มกด ข้อดีของแบบนี้คือสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย ไม่ซับซ้อน ใครอยากได้ร้อนก็บิดไปสุดเลย ใครอยากได้อุณหภูมิเย็นมาหน่อยก็ปรับอีกข้างนึง ซึ่งจะเหมาะกับผู้สูงอายุที่จะไม่ค่อยชอบระบบเทคโนโลยีต่างๆ แต่ข้อเสียคืออุณหภูมิก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้บ้าง สอง ระบบกึ่งดิจิตอล ตัวนี้หลักการบิดก็จะเป็นเหมือนระบบ manual นะครับ แต่ตัวเลขที่โชว์จะมีอุณหภูมิที่เป็นดิจิตอลโชว์ สาม ระบบดิจิตอล ระบบนี้จะใช้แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุม มีหน้าจอแสดงผลเป็นอุณหภูมิดิจิตอล สามารถควบคุมระบบน้ำได้ดี อุณหภูมิคงที่ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนก็แวะมาที่หน้าร้านได้นะครับ เรามีเลือกทุกแบบเลย แล้วเจอกัน